กราบสวัสดีครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นเจ้า Honda City ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Minor Change แล้วตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเองนะครับ แรงม้าค่อนข้างดี แถมประหยัดน้ำมันด้วย รายละเอียดเป็นยังไง ผมพามาดูเลยดีกว่านะครับ ตัวสีรถนะครับ เป็นตัวสีรถเดิมนะครับ เอ่อ สั่งตรงจากโรงงานนะ เป็นสีเทาเทาแลมโบนะ ถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้าน แต่ผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อ่ะ แต่ที่จริงตัวนี้จะเป็นเอ่อโครเมียมนะด้านในแต่ลูกค้าเก่าติดสีดำมาให้นะ ก็ดูดุดันด้วยไฟหน้านี่ สวยๆแบบนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้กระจังหน้านี่ เป็นร่องๆนะครับ ลิ้นหน้าจะเป็นกึ่งคาร์บอนนะ แต่ไม่ใช่คาร์บอนนะ เป็นลายถักเหมือนคาร์บอนนะ อ่า สีเดิมรอบคันรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ มา มาต่อที่ตัวแม็กดีกว่า มาต่อกันที่ตัวแม็กและยางนะครับ ตัวแม็กเป็นแม็กเอ่อรุ่นไงอ่ะกำลังฮิตเนาะเออเป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ ก็ได้สวยงามสีเทากัน ยางเป็นปียี่สิบสี่ เปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนพร้อมล้อกันเลยนะครับ อ่า กระจกนะครับ ก็จะเป็นข้างบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นตัดดำนะ ดูสวยงามนะครับ ตัวเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเดิมรอบคันรับประกันและการันตี ดูแม็กหลังหน่อย นี่ ท่อนะครับ ส่วนตัวท่อนี่ ตัวท่อเป็นไทเทนะ เปลี่ยนมาให้นะครับ มาด้านท้ายตัวนี้ต้องบอกนะเป็น ห้า ประตู ซึ่งเขาเรียกว่าแฮชแบ็กนั่นเองนะครับ ก็จะขนของขนสัมภาระได้มากขึ้น แต่ก็รูปโฉมเขารุ่นนี้ขายดีสุดแล้วเนาะ มี สี่ ประตูกับ ห้า ประตู ต้องบอกเลยโฉม ห้า ประตูนี่เป็นโฉมที่ขายดีที่สุดเลยนะ อ่า โลโก้เปลี่ยนเป็นเฮดแดงนะ ดูไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวเทอร์โบแล้วนะ อ่า เปลี่ยนโฉมแล้ว Honda City มาดูด้านหลังกันบ้างนี่ กว้างๆแบบนี้นะครับ สามารถพับเบาะนอนไปได้นะ นี่พับกดไปเลยปุ๊บพับ อ่านอนไปเลยผมไม่ขอนอนแล้วกันเนาะ นี่ สวยๆนะครับ ยางอะไร อ่า มีชุดยางเป็นล้อเดฟ โอเค มีมาให้ครบ อุปกรณ์ครบครัง มา เดี๋ยวผมพาไปต่อภายในดีกว่า ว่าสวยขนาดไหน มาครับ มาต่อที่ภายในเนาะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะ เป็นลายถักนะครับ ก็ช่วยระบายอากาศได้ดีสำหรับอากาศร้อนก็จะถ่ายเทได้ง่ายขึ้นนะครับ คอนโซลด้านหน้ายังสวยใสกิ๊กลิก จอเป็น Android Touchscreen ให้แล้วนะครับ อ่า แอร์เป็น แอร์ดิจิตอล อ่า เกียร์เป็นออโต้นะครับ มีปรับโหมด Eco เบรกมือยังเป็นตัวธรรมดาอยู่เนาะ ด้านซ้ายก็จะเป็นมัลติมีเดียนะ มีให้ครบนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นปรับหน้าจอนะครับ ปุ่มเป็น push start กระจกนะครับ กระจกจะเป็นออโต้บานเดียวเนาะ ที่เหลือเป็นออโต้ปกตินะครับ นี่เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโล ต้องบอกนะ ย้ำ สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังดีกว่า บอกเลยว่าสวยเด็ดคันนี้ มาครับผมไม่เล็กนะครับ ดูภายในดูกว้างขวาง ดู body เหมือนอาจจะเล็กนะครับ แต่ด้านหลังนี่นั่งได้สบายสบายนี่ครับเหลือๆกันเลยนะครับ ต้องบอกเลยพื้นที่ใช้สอยด้านในก็กว้างนะครับ ไม่เล็กอย่างที่คิดแต่รูปโฉมของเขาดู เอ่อสปอร์ตดูเรียวนะ เหมือนเล็กกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องและเม็ดอาร์ตกันดีกว่าไป มาดูห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ อะไรเดิมๆทุกอย่างนะครับ ให้ดูหัวน็อตด้านซ้ายก่อน นี่ฝากระโปรงเดิมต้องบอกเลยปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์สองหมื่นจะขับได้เท่าไหร่ body เดิมแบบนี้เครื่องแห้งๆ ย้ำเลขไมล์สองหมื่นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เลขไมล์สองหมื่นให้ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ากว่านะครับ ต้องบอกเลยคันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนกหวีดเข้ามาแล้วกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจซื้อสดไม่มีแวตไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ใครสนใจก็กริ้งกลางเข้ามาหรือทัก inbox เข้ามาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน